ผู้เสื้อปูนใหม่เมื่อเช้านี่ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอลครับมื้อนี้เราพาน้องจอมมาไปหาแนวกินครับมื้อนี้ เราไปซ่อนแมงอัน แมงอีเต้าครับอยู่หนองกุดโกงหนองกุดกวางล่ะ
แมงข้าวสาร
อันผู้ไทยเปิดว่าห้องแมงข้าวสารแต่ว่าความจริงแล้วมันมีแม่นในหลานมันต้องเป็นแมงอีเต่า
เอ้าเมื่อปู่น้อยเว้าคือเป็นแมงข้าวสารตอนไปซ่อน
หอยอันมีแม่นปู่ก็ว่าซ่อนแมงอีเต่าอยู่แต่เลยขั้นแมงข้าวสารนะแมงซ้ำเม็ดใหญ่กว่าเม็ดข้าวสารหน่อยนึงนะบอล้งับงับเจ้าเรามีทันเห็นเดี๋ยวมันถือสลิงเดี๋ยวเราเอาเขาเบิ่ง
โอ
ตัวแน่นๆตัวน้อยๆนั่นนะเอามาโคกรอบเถอะเด้
ครับ
อันนี้ผู้เล่าเพิ่นก็ห้องแมงอีเต้า ซัมโปมือนี่แหละครับตัวสีดำๆ จักละได้มีได้ดอกครับ ไปบัดนี้ออกไปซ่อนนำกันเด้อครับแฟนครับทุกมองทุกบอล
จุดหมายคือหนองกุดกวางเนาะปู่น้อย
แมนหาได้ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง มือละบ่น้อย เอาแต่เช้าบ่มื้อนี้ ลงมือแต่เช้าบ่มื้อนี้
โอ้บ้านน่ะคือแล้วแล้วครับพี่น้อง
สีฟ้าก็จะแล้วละ
ไปกันต่อครับผม ลืมสวิงครับพี่น้อง <laughs> ลืมสวิงไปกันต่อครับ
ลืมเคย
ครับผมฮอดหนองกุดโกงแล้วครับ โอ้ เข้ามาซ่อนมองเลยเหรอปู่น้อย
นี่นะทางลง
จอดรถไว้เสียครับ
มาจอดน้ำพรมแล้ว
ครับผมหนองกุดโกง
ทางนี้ได้โฮมบ้างมีได้โฮม
เอาครับผมหาหมองจอดรถได้ครับนี่ เป็นป่ายูคาข้างหนองครับผมนี่
แล้วไอ้ตั้มว่าแล้วก็รีสอร์ท
<laughs> เถียงนาน้อย
หลังแรก มีหมอนแต้วพร้อม
นะครับผมอุปกรณ์ซ่อน
จำจักหมอนแต้วบ่ล่ะ
มาแต้วไปเลยปู่น้อย
เอาหมอนแต้วกับหมอนนอนๆแล้วเนี่ยผู้ไทยเพิ่นฮ้องหมอนแต้ว
โอ้
มันแล้วมันแต้วหมอนแต้ว
หมอนแต้วครับผม
นอนหมุนหมอนแต้วพุ่น
<laughs> หมอนแฟบๆเนาะปู่น้อย
หมอนแต้วหมอนมันอ่อนมันแต้ว
ไปครับพี่น้อง เอาถุงมาแย้งไปนำบ่ปู่น้อย
ห่วยเอาตัวเนาะหาได้แมง ขี้เต่าแมงอีเต่าเขาก็ได้เสื้อถุงนี้ได้มันยังละอยู่เสื้อคู่นั่นก็บินมันบินเป็นได้แมง มันเฮาเผลอเนี่ยก็บินปึ้งหมดละกินน้ำซะก่อนก่อนละไป
ครับ
เดี๋ยวละหิวน้ำลงน้ำกินน้ำก่อนครับพี่น้อง
เอามองนี่บอกปู่น้อยมองแรก
นี่ละสายนี้ไปนี่แล้ว
อ๋อสุดทัน
มันกะมันใช้ตอนถือที่เลยเอาครับท่านมีถือแล้วก็ย้ายมองไปเรื่อยๆยังหาว่ายังไงยังหาซะก่อน
ครับพี่น้อง
ลองเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง จักละได้ไปเลยตักเขาหนมก้อนแหนมื้อนี้ ห้ามได้ครับ โอ้แหน่คือแน่นแต่จอม
อื้อหือพี่น้องเอ้ย
ทางเสื้อแมง อีเต่าฮะมาสวนหลอนี่สันเนาะ ปึ๊บ ได้เผลอเดี๋ยวเบิ่งกันนะปลามัดบ่จอม ได้ปลามัดกับแมงละงำตัวนึง
นี่ครับผมได้หอยเนี่ยปูน้อยมา
หอยก็หอยน้อยมีไปเต่าแมงละงำก็ได้ตัวนึง เอาคู่มาล้าน ปลามัดก็เอาปลาขาวน้อยก็ได้ พอได้ไปมกเอาว่างลงเลยคู่มันมีจมเด้ ว่างเสือน้ำก็อยู่
อืม ปึ๊บ
ปลามัดกับปลาขาวน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวเสือคู่กัน
โอ้ตบเอาแบบนี้เลยว่ะปูน้อย
เนี่ย โอ้ย นี่ตัวปลามัด พี่น้อง
อ๋อครับ ตักกับน้ำปลาเนี่ยแบบนี้เลยว่ะปูน้อย
ก็ตักไปในนี้ต้องมีได้มองซ้อนได้คันมีตักอย่างนั้น นี่ ยำถอยหลังลองไปก่อนนะทำได้
อันนี้ยำถอยหลังนะปูน้อย
กินสูตรมาเห็นนะ โอ้ได้ดีจอมนะ โอ้ตัวบักใหญ่เลยบานนี้
โอ้ไม่แม่งขี้เต่าตัวหนอปูน้อย
สองตัวว้าเพิ่นตัวบักงามเลย เห็นบ่ พุ่นนะครับเต้นดงเด้งดงเด้งสองตัว
จับเพื่อพี่น้องเบิ่งจังหน่อยนะปูน้อย
เดี๋ยวเอากันเด้อครับ โอ้ยกล้องบังหน้าปูมีเห็นตัว เด้ตัวมันก็ได้บักใหญ่เลยเด้ครับพี่น้อง
โอ้ขั้นไป
เอาเดี๋ยวเสื้อถุงก่อนนะครับบาน
ถ้าไม่ขายอยู่ตลาดก็แพงเลยนี่ปูน้อย
ว่ายตัวละบาท
ตัวละบาทได้บ่ปูน้อย
แม่น ปูซื้อตอนนั้นอยู่ตลาดบ้านบอน บ้านบอนอันฝ่าหนองเฟลินนะ20 บาทได้18ตัว
นี่
มี
เชื่อว่าตัวละบาท
เอามันบาทกว่าซับหรอแม่ เขาก็บอกว่าตัวละบาทแล้วแต่เขานับอะไรมีครบ แต่ก็ถือว่าคุ้มมันแซ่บเอาถุงไว้แล้วบาน
มันมันเนาะปูน้อย
โอ้สุดยอดเลยตึงมันตึงหอม
แสดงว่ามันอยู่น้ำค้างเลยปูน้อย
ป่นกระแซ่บมันทำไม่ได้หลาย เมื่อนี้มีแน่เค้งสายนี่ไม่กันนะมันยานผด มาซ่อนมีได้ครับก็เลยมาหาหูปลาไหลหูปลาเอ็นกำลังเอาเขียดเซอร์เบสครับ นี่นะ
อ๋อปูน้อยไปเพาะหูปลาไหลวะปูน้อย
ปุ๊อยู่ฟังปุ๊ไปเสือจอมครับ
โอ้ แข็งลิงไว้เลยมันเห็นเนาะปูน้อย
ที่แรกก็ลงไปซ่อนกุ้งว่าละหากุ้งไปเสื้อเบ็ดสนอซ่อนแมงละงำมีได้ละแน่เอาไปแมงอีเต่ามีได้ก็เลยมา ซ่อนเบิ่งกุ้งกันนะจอมหาแนวแง่ก็ได้ แต่ว่าหูมันอยู่จมน้ำเด้อพี่น้อง ครับมันเย็บสูงไรมันละเย็บถือหูมัน นี่แหละครับมองเซิงนี่แหละครับพี่น้อง
ซึ่งนี่
แม่นเดี๋ยวละแง่ลง เด้อไม่เปลือนี่คือมีได้พร้อมหรอ <laughs> นี่ละเพิ่นก็มีดื้อปานนั้นหรอวะ
โอ้เขามีสังเกตเห็นง่ายขนาดนั้น
ว่าไปซื้อละครับพี่น้อง เอ้าไปบ้าน
แถวๆนี้มีเหรอพ่อน้อย
กำลังหาอี <laughs> เป่งห้อง อันนั้นอยู่ข้างแง่ห้องขา งุ่มไปพอได้หอยขมนำพี่น้องถึงหอยขมหอยเซรี
โอ้ เอ้ามัน
ข้ามหาหูไป
นี่งมหอย
เอาโหลดเนาะจอม
งมหอยเนาะพุ่น
มีได้แนวนึงก็ต้องเอาแนวนึงละ
งมหอยครับผม งมหอย
หาพ่อได้ออม
ทีเดียวปู่น้อยมันอยู่อันท่าไม้ทีเดียวน้อย
สิละ มันน้อยๆมันอันนี้อันนี้ หาเลยเอาหน่วยใหญ่มัน นี่น้อยปวด
นี่หน่อยเดียวครับผม
หาไปอีกกันเด้อ โอ้หอยเซรีกับพอได้อยู่มันเฮาไปหาหญ้าว่าสันเมื่อคืน มางมมามีเลย
เฮาละหายากลำบากเนาะปู่น้อยเมื่อคืนนี้
หอยจูบ พี่น้อง พอได้ตื่มเดียว
แต่ว่าอันก้นหอยนี่เอาไปเสิร์ฟได้เบ็ดได้บ่ปู่น้อย
ฮะ อะไรก่อน
ก้นหอยอันหอยงูหอยจูบเนี่ย
จังหวะละได้อยู่ดอก ผู้เราไปซื้อลองเบิ่งนี่ นี่กุญแจรถถอดเราบ่ล่ะ
เจอรถในกระเป๋าครับ
บอกว่ามันตื่มเสียบไว้สิ
เสียไปก็ได้ขึ้นไปเอาใหม่แล้วปู่น้อย
<laughs> ได้ได้ประมาณนี้แหละ เสียงรถเธอสันปืดๆมา
มีรู้เลยครับ
เขามาหาอยู่หากิน
โอ้มันรูปมันนำด้านข้างนี่เลยบ่ปู่น้อย
รูปหลังด้านข้างด้วย
แบบนี้รูป นี่เลยครับพี่น้อง
รถเขาจอดแอบวะล่ะ ฟังเสียงคือรถใหญ่
แอบอยู่แล้วมั้ง
บ่ หน่วยหอย
โอ้ย
เอาคนพอออมเขา
สุดยอดขนาดครับพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่แม่นรถใหญ่อยู่บ่
แม่นเด้อปู่น้อย
รถไถบ่ มีค่าระหว่างทางเพิ่นบ่ไปเบิ่งดูล่ะ ไปเบิ่งรถเข้าไหมสันทาง
หาหูปลาไหลไปนำครับผม แต่ว่าหอยนี่ หลายดีๆนะปู่น้อยหนองนี่
ตัวนี้ไม่เชิงหลายพอได้มันน้อยน้อยมันน้อยใหญ่กะ
หอยนกเอาไปกินหมด
มันน้อยๆ มันน้อยเด้อมันพอมันเลื่องลง มันสั้นแล้วมันไหลลงน้ำ เขาค่อยๆย่างจังหน่อย นี่ก็น้อยโพดคัดเอาน้อยพอกิน น้อยน้อยไหลเขาก็ไม่เอา
นี่ครับโอ้จบ
ว้า อันนี้หอยเน่า อันนี้มีเน่า
หอยปังเดี๋ยวนี้หาอึดแต่ว่าปู่น้อย
หอยปังไม่ได้เลยนะสูญพันธุ์แล้วแต่ก่อนกับน้องกุดกว้างกับโอ้ย สำเภาเยอะก้อยเยอะ นี่มันก็มาเอาข้าวเดียวก็ได้กินหอยปังแต่ก่อน
หอยปังคือวันนี้มีตา
หอยเชอรี่ก็คือน้อย เหลือแต่น้อยใหญ่
แต่ว่าหอยปังยังมีสูญพันธุ์นะปู่น้อย
พอได้อยู่นี่ อยู่สิเลย
ตอนนั้นเห็นอยู่หนองไอ้นุ้ยเด้หน่วยนึง
อุ้ยมีเท่านั้นละเราไปเลี้ยงไว้ <laughs> แค่นั้นล่ะ
หน่วยเดียวน่าเลย
เบิ้งเฮาปูไปก่อนก่อนย่างไปก่อนหอยมันตะเลิดลงฝั่งมัด
อ๋อ ปลามันตกมันดิน
มาอยู่ข้างนี้ ตามหลังปูมา หาหูปลาไหลไปนำได้ครับพี่น้องทั้งหาหูปลาไหลทั้งค่ำหาหอย
มันก็มีแต่หน่วยงามๆเนาะปู่น้อย
นี่งามปะเลยวะนี่ <laughs> มันหน่วยน้อยหลานเหลือเอา
อืม ครับผม เฮ้ยดิมีงามผสมหลายบาง
โอ้นี่ ปลาบางอย่างอู้นี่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 ยังมันนี่มันยังงาม
โอ้โหกำขึ้นมาเป็นจุ่ม
เอาเลยเอาเหลือมัน
กำขึ้นมาเป็นจุ่มเลยว่ะปู่น้อย
แมนกุ้งดีดเอาละ หน่วยเลยน้อยก็มีเอาครับพี่น้อง เอาจะออมนี้ละเอาพอได้กินครับ เข้ามาหาเที่ยวหน้ามันก็จังมีค่อยอึดครับ หาอีกกันเด้อ
อ๋อเหลือหอยน้อยไว้
หน่วยเลยพอกินเขาก็เอาหน่วยเลยมันน้อยเกินไปก็เอาไว้สักก้อน
ครับ พอเลยปู่น้อยหอยเยี่ยมพอนี่บ่ปู่น้อย
หัวหอยพี่น้องโอ้มันลุมันนี่ทั้งลุทั้งแม่เดี๋ยวคำมึงครั้งนี้ก่อน
หลายว่าปู่น้อยในนี่
หลายอยู่นะหน่วยมีใหญ่ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยผสมเดียว
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอ้ยเบิ่ง
ล้างก่อนได้พี่น้อง
ปาด
เดี๋ยวเลือกเอา
เรื่องหอยตัวนี้พี่น้อง
เดี๋ยวเลือกเอากันได้ครับพี่น้อง หน่วยโอนบ่น้อนี่แต่ก็น่าจะโอนอยู่แล้วเพราะมันตันดิ
หัวเบิ่งครับ กำเมื่อกี้ก็หอยครับผม
มันยังน้อยเอาเลือกเอา เดี๋ยวหาต่ออีกก่อนเถอะครับ หาเลือกหน่วยสีใหญ่จักหน่อย
ครับรูปไปน้ำนี่ก็เห็นครับนี่ปึ๊บนี่
นั่นแหละเก็บเอาหน่วยใหญ่ๆ
นี่เอา ครับขูดไปนำ ครับปึงทื่อเดียวครับพี่น้อง
โอ้ ว่ามันปลา
ปึ๊กเลยครับปึ๊ก เบิ่งโอ้ยหอย มองมันอยู่มองนี้ ครับพี่น้อง
โอ้ปลาเลอะนี่หอนไหม
บอกนึกว่าปลา โอ้ย
หอยเชอรี่มันอยู่พี่พอได้อยู่นี่จอม
พอไปหาเมื่อคืนนั่นนะโอ้ยปูน้อย
หาอึดว่าสันเนาะ
เอาครับกองไว้นี่ก่อนครับ
โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องผ่านหมาน้นัด
โอ ย
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ผสมประสาน
กำพวดเดียว 5 6 7 หน่วยเลยปูน้อย
ไหวมีว่าแต่5 6 7แล้วคน
ไป10
สาวคนละเนี่ยนี่ เราพอได้ออมแล้วล่ะครับพี่น้อง
โอ้เบิ่งครับแต่มื
เดี๋ยววันนี้มีได้ถงละอันหูดอันนี้ดิจอม
อลูกไปซื้อยังมีครับผมเบิ่ง
หูดอันนี้เห็นตะปูไม่เสือมีได้ดิ
โอ้มองนี่มันต่อใหญ่เนี่ยปูน้อย
ถุงพายไหมหูดจืด
จืด
คือ
เงียบ
เสือถุงกันนะครับพี่น้องบ้าน
แปลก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 ครับผม
โอ้หน่วยน้อยมีได้ขัดหนอสำโอ กันหนอ เอาได้ละสับ ฮะเป็ดตาได้ออมอยู่แล้วพี่น้องบ้าน
ยกเพื่อเบิ่งนะผู้น้อยว่าได้ซ้ำเลยละ โอ้มันก็ได้หลายอยู่ผู้น้อยนี่
นี่ น้ำคุณครับถุงกับมืดจักน้อยอีกจักน้อยกับพ่ออ้อมนะครับพี่น้อง หาเบิ่งก่อน
ครับงมหาอันนี้ตอใหญ่ครับผม
ว่าหมอปลาในร้าน
มันมีอ่ะผู้น้อย
ห้วยปรากฏอยู่รอดต่อแล้ว
โอ้มีกาแล้ว
เบิ่งทางนั้น
หนูอยู่หันเหรอผู้น้อย
แต่แม่นไปมาห้อยโคตรกินทางเทิง
ครับ นี่ครับต่อ หาหอยกันต่อครับ โอ้ยผู้น้อยหอยอยู่ตรงนี้
มากามอยู่ต่อนี่บ่ ได้หอดปากกระเดือดเต็นออกไปลองยา
ไม่ทำเลยเหรอผู้น้อย
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ผสมเดียวกำลังคำเบิ่ง โอ้ยมันหน่วยมีใหญ่กระดอครับพี่น้องหลายอยู่นะ โอ้ปูหินเห็นบ่ปูหิน
โอ้ปูหินยังมีมาแถวนี้
อยู่แถวทามนั่นนะปูหิน
หอยกับมาเกาะมันอยู่
มีได้มองกินปูหินเดี๋ยวเหลือแต่หน่วยใหญ่ได้ครับพี่น้อง 2 3หน่วยนี้คือส่งจอยมีสมบูรณ์มีต้องเอาแต่หน่วยที่สมบูรณ์
นี่ครับรูน้อยมันทั้งนั้นครับผม
ไว้ให้มันใหญ่หลาน ปากกระเดิดลงยาตามมือพลึดหลด ได้หลายเติบแล้วล่ะมะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ยแมงขี้เต่าเขาแม่นลักออกหรือบ่มีได้หูดลงยา
ออกมาได้รับปูน้อยก่อน
จังหวะ
คือมีเห็นไต่ครับผม
ดมแล้วฟงเสือกล้อง ครับพอได้ออมมาแล้วครับพี่น้อง ถึงหอยเซอรี่นำแต่หอยเซอรี่มีออมแล้วครับเราไปต้มไว้กับตำมะฮุ่งครับนี่ ฮะเอาละละมาหลานสำนี่
ครับ
ไปบัดนี้ไปเบิ่งกันน้องสองห้องจังน้อยฮะเขาจะมา อันนั้นจะมาซ่อนแย้งว่าน้ำแห้งสำเลย นี่มันเป็นห้องสายอัน ต่อก้นหนองกุดกว้างลงมานี่แหละครับมันแห้งแล้วตอนนั้นแต่ว่าตอนฝนตกแห้งๆมันมีน้ำครับ เบิ่งแล้วไปแต่ได้ป่านี่เห็นน้ำติงเวอะวะเวอะวะก็เลย
โอ้ มันก็เลยน่าสงสัย
นะเราได้ยินได้ปลาเข็งน้อยบ่เราพาน้องจอมสระนี่แหละครับพี่น้องฮะพอได้มก เดี๋ยวเราลงสระนี่นะ ฝ่ามือนี่ละสระหามไปนี่ละอันนี้ขั้นคู่เก่าแต่เข้ายำแรง ก็เลยมาหอยผมคือตับคู่เลยยานหอยบาด
โอ้มีแนวกับคู่มานำครับพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งได้ป่าบ่บนชูใจชูใจบ่ ข้างหลัง สะเอากระแห้งอยู่เนาะนี่ฮะใช้กูว่าใส่
ประมาณ100เนาะ100กว่า
ว่า ตายอยู่เนาะร้อยกว่าเธอแล้ว
สะเอาปลาครับพี่น้อง
ได้คู่มาลืมขึ้นพ่อพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยว่าคู่เฮาเด้ว่าจอบมาคู่มาสะว่ะเอามือสะจะท่วมละแห้ง ลืมเสยสนได้คู่อยู่ปะเลิกก็ลืมข้าว ก็จะแห้งแล้วล่ะตักมันแห้งเหมือนกันถ้าได้ปลา
ได้ปลาจากตัวอยู่บ่น้อเนาะ
ได้แนวถือบ่หลานดูสลิง เอาพ่อโอ้ ยกขึ้นบ่
ยังไม่มีบ่น้อย
มีท่านได้แนวถือบ่ แห้งแล้วบัน นั่น
เอาคู่มามีพอ30 บาทครับผมแห้ง
แป๊บเดียวแห้งบาน เห็นหูปลาไหลหูนึงครับพี่น้อง ย่างลงมานี่แง่งให้พี่น้องเบิ่งดู
โอ้อันนี้บ่
อย่าเข้าไปเคอเลยเด้อเพราะปูละเสือเบ็ดอยู่นะ อันนี้ละเปิดไฟแล้วบ่ อันนี้เปิดไฟไม่เห็นหูมันเด้ โอ้ยนั่นละหูปลาไหลแล้วนะ เงาเข้าไปบังตัวนั้นนะนั่นแหละครับเอาเดี๋ยวเราเสือเบ็ดเด้อครับพี่น้องบาน
ครับ ถ่ายเบียงมุมก็ได้ อันนั้นหูเปรี้ยวบอกกูหน่อย
หูรัดถึงๆนะเอาถอยออกมาบัดปูละเสือเบ็ด
ต้องถอยกันหน่อยกูหน่อย
ห่วยถอยแล้วเข้าไปเยี่ยมหูมันแล้วมันก็มีมากินเนื้อเขาได้
อืม
หลังออกนั่นแหละ
อืม
อยู่คงเดิมเด้ออย่าไปทั่วทีบเด้อเพราะมันมีปลาเข็งบนอยู่แถวนี้นั่น อีกหูหนึ่งมาหดติ๊ก
อืม
มันคือไปทั่วทีบเถอะละ
ไปซื้อสองเบ็ดไว้รถกูหน่อย
ไปคู่มงคู่บอล
อืม อันนี้เชื่อเหยื่อปูหน่อย
จูพุ่นละตุกอันนั้นเฮาพุ่นละ
เขียด
เดี๋ยวกันเด้อเบิ่งโดงเบ็ดก่อนใส่โดงเลยดิ
มันหูน้อยเขาก็ต้องใช้เบอร์น้อย
ตัวละซ้ำ
มาแกงคูณ
มาแกงคูนใหญ่นะคือโอ้โห <laughs> ต้นนี้มีไว้แล้วมั้งนี่จัมโบ้ เอาใหม่ก่อนครับ
โอ้รุ่นหน้ามันต้องถืออันตัวละ
หาได้ไว้ให้ปู่หน่อยเด้อได้ไว้ธรรมัดเขต
นี่ครับได้ก็
เฮ้ยนั่นแหละได้เซอร์ซนเซอร์นั่นแหละ รายการเลยสิเดินเนาะ
ตอนนี้มัดได้อยู่ปูน้อย
ฮะ ได้ถือไว้เด้อเดี๋ยวเบิ่งโดงเบ็ดก่อน ว้าคือพ่อตะโดงใหญ่ๆ หาเขียดท่านใดครับพี่น้องเดี๋ยว ขับมึงปลาปลาได้จ่อมีนี่ ยากากๆไว้
นี่หนูปูน้อย
โอ้ยมีแล้วนั่นๆเห็นบ่อุ้ย
โอ้โห โอ้โหแม่ปลาเข็งแม่ปลาเข็งปูน้อย
ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย สิเหลือละพูดอะพูดอะพูดอะ
นี่
โอ้โหมันมาตอนเลยวะปานตอนฝน
ปอด
มันระเบิดมาตอนฝนตกได้ปู ออดเบิ่งนะพี่น้องตัวปลาเข็ง สุดยอดเลยครับโอ้โหนี่ ขี้ตมฟงตึกของโบราณ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ
พูดนะครับแม่ปลาเข็งโอ้ตัวผู้ตัวแม่ดอกครับ
โอ้ย
ตัวยาวๆคือตัวผู้เท่าไหร่ เสือคู่ไว้กัน นี่ละ
ได้แล้วตัวนึง
เดี๋ยวคำลงไป
มันคือตัวใหญ่เดี๋ยวปูน้อย
โอ้ย ปลาเข็งใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็ยังมีเด้ ฝนตกแห้งตอนนั้นมันอาระบืนขึ้นมาค้างอยู่แถวๆนี้นะ เราได้คอยคำหาเบิ่งก่อนหามันมีอีก
อืม
ลันบ้านนั้นยังเอาได้บาได้เหยื่อเขายังมาเสือเบ็ด เดี๋ยวเราหาเหยื่อซะก่อน มีได้เดี๋ยว จอมถอยไปทางนั้นด้วย
มองเก่า
พูดแล้วได้หาฐานะ เอากุ้งเสริมแล้วกินบ่เนาะ
เขามีหูแล้ว
กุ้งก็เสือคู่ไว้ซะก่อน ตัวกุ้งคืองามเด้อ งามพอได้ปิ้ง
เอาพอได้ปีงหัวปะน้อย
ฮ้อนปลากระเดิดนะแขนนะโอ้แม่นอีหลีปลากระเดิดตัวงามแต่เฝ้าเหยียบเด้อมันละเฮาขี้ตมก่อนปูละหาไม่เห็น
อันนี้แมนหมดแล้ว นี่ ครับนี่ก็ยืนอยู่ซื้อแบบหาเก่าแล้วปะน้อย
นั่นแหละจอมท้าทายทำพี่น้องเบิ่งเลย ปลากระเดิดคือตัวน้อยตัวใหญ่ๆบางหันไปสิเลยแล้ว ตัวน้อยถ้าไปปล่อยลงน้ำ
เอาปล่อยลงกัน
มาละ เพราะน้ำหนองนี่มันละแห้งแล้วอีไม่เกิน
โอ่งครับผม
2-3 มื้อฝนมีมากก็ตายทิ่มบัด โอ้ยนี่ปลาเข็ง ครับพี่น้องตัวมีใหญ่ไปเลย
มันมีเขียจากตัวบ่น้องเนี่ย
ได้เอานั่นแหละครับพี่น้อง ปลาเข็ง คือตัวน้อยแท้
โอ้ยมันมีเสือเงียบกบป่ะปุ่น
พอดีแล้วเฮาไปเสื้อแงบกบเนาะเว้าแล้วก็ได้ หันเฮามีเสื้อก็ไปให้ปู่สมจิตเพิ่นเสื้อแม่นแหละ
แม่นปุ่นน้อย
พอดีได้เหงื่อแงบพร้อมเฮานั่นน่ะ สิเลยล่ะ ตีนทับๆปลาเข็งปลาเดือดพุ่น ปลาไปแล้วจอม โอ้ปลาเดือดน้อยฮะลืมเดียว
ว่าเดินมันก็ดิ้นดีเนาะปุ่นน้อย
โอ้ย
เสือแงบกบได้
โคตรแทบดี คักทีเดียวแล้ว
หูปลาไหลนะทรงคือสิได้จกอยู่เนาะปุ่นน้อย
คันหาเขียดมีได้กันละ โคตรเลยแล้วเหมือน โคตรหูมันเลยหาทัน หาเบิ่งเขียดก่อนหาได้เขียด ปลามัด ปลามัดเอาไปมกตื่มเดียวแล้วเป็นแล้วจอมคืองามแต่
มันได้น้อยอะที่ปัญหา
บ่ เสือน้ำไปจังน้อยหานั้นเขาก็ไปปล่อยเหลือแต่ตัวมันเป็นตะกิน ตัวน้อยก็เป็นตะกินนี่หรอกว่ามันหาน้อยกระเทิน หานั้นก็เหลือแต่ตัวสีใหญ่ๆสิเนาะตัวน้อยเขาก็ไปปล่อย
ปลากระเดิดจะมองนี่เปล่าปุ่นน้อย
เห็นมันตีงบ่สิเลย
เบิ่งลองเบิ่ง
ตอนนี้บ่ โอ้แม่นดีตัวนี้ มีได้ปลาข้อใหญ่ลงมาจากตัวเนี่ยบ่ลงมาจากปลาเข็งนี่บ่
ปลาข้อใหญ่ลงมาผู้น้อยก็ถือว่าโชคดีนะนี่
จังว่า ปู่ก็คิดว่าสหัน หูปลาไหลดิ
หูปลาไหลวะผู้น้อย
นั่นแม่นอีหลีหูใหญ่ดิเถอะ
เขตก็อยู่แต่หนองบ่ครับพี่น้องเอ้ย
ปาดหูปลาไหลคือหูใหญ่แต่หู
จกมีได้แล้วผู้น้อย
อันนี้ปลาคอตัวนี้ไหม
เอ้าแน่
ปลาคอนี่
นี่แม่นหูปลาค้อนบ่มัน
พูดอ่ะบน น้ำบุญออกมาหูปลาไหล
โอ้น้ำบนออกมาครับพี่น้องเอ้ย
เขาคือมีได้เขียดตัวเขาเลือกละเสือเพชรได้ปะ
ถ้าต้องจับไปซ่อนอยู่หนองนะผู้น้อย
เนาะ เชื่อเบิ่งอยู่นะ
พอได้อย่าไปโจกมันหลาย
นะ หูบักงามเลยเด้
ใหญ่คิดว่ามันใหญ่ส่ำเด้อผู้น้อย
พองามๆนี่ละ
เงินหูแป๋วอ่อนแถวนี้บ่
โอ้พุ่นน่ะเข้าไปพุ่นเล็ด
โคตรเลยบ่
ๆจังว่านะปู่กำลังคิดอยู่ว่ามัน ไปไกลเขาเลยนะ จะเป็นบริเวณกว้างใช่ไหม โอ้นี่แหละครับพี่น้องปลาก็ได้เท่านี้แหละครับนี่ ใครแต่ว่าได้ปลาเข็งใหญ่ตัวนึง แม่บักใหญ่เลยเองเป้งเลยครับนี่ วันนี้เราเอาเข้าถุงก่อนเด้อครับ พอได้ป่นแล้วล่ะพี่น้อง ปลาข้อน้อยก็ได้ตัวนึงเด้อ
แล้ว พวกปลาน้อยๆปลาเข็ง
ปลาน้อยๆเขาไปปล่อยลงอันนี่ละหนอง ปูรถนี่ไหมหนองซาตะรถนี่เพราะว่าน้ำมีแห้งเราสูบเพิ่นไปเทนไว้ประจำ
รถ มันกระเทือน มันกระเทือนเนาะ
อันนี้เอาให้พอป่นสิ อันนี้ก็เอาไป ฮะ ปู่สมจิตเพิ่นจะเสือนนั่นไหม
ใส่กบ
เนื้อเสือแงบกบ มันดินแทดแทด สุ่มตัวน้อยๆคันมีตายเขาก็ไปปล่อยสุ่มน้อยๆนี่ ตัวตายตัวยังนะ เอาอันนี้เอาไว้ไปปล่อยสิ นี่แหละครับผลงานหาได้มื้อนี้ก็ได้กับน้องจอมตากล้อง พอได้อยู่ได้กินแล้วครับหอยเซอรี่ปลาเนี่ยครับผม
หอยให้มีจุ่มน้ำไหมครับพ่อน้อย
เพราะนั้นยังเราไปหาเหยื่อเขียดมาซื้อหูครับมีได้เขียดหาเขียดแถวนี้ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับผมจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับน้องจอมตากล้องมาหากินครับผมกับหมานอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับพอได้อยู่ได้กินครับวันนี้
ขอบคุณครับ
ไปวันนี้ไปหาเขียด